ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่ง กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ ห้าเจ้ารวมชน ฝากมาชนเจ็ดตัวเดียวชนเจ็ดตัวเดียว เจ้าฟ้าดารินเจ้า หนุ่มราชเทวีเจ้าเอ็กเจ และก็อีกสองเจ้าครับท่านห้าเจ้าชนเจ็ด ต่อมาครับเจ้านี้ครบ ครบโบนนะ เจ็ดตัวเก้าสี่สอง หกเก้าแปดศูนย์ เก้าสี่สองหกเก้าแปดศูนย์ ฝากมาเจ็ดตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน เจ็ดแปดสอง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ชนะพล ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วฝากมาดับ คู่สองตัวบนด้วยแต้มสี่ สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วเป็นแต้มศูนย์ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ตัวได้เราไปดู แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับคู่สองตัวบนด้วยแต้มศูนย์ ฝากมา ดับคู่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองแปดแปดสองสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่หกหกสี่ห้าห้า เจ้าชนะพลก็ฝากมาเป็นแนวทางดับ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วเอง อดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านแปดสอง แปดสอง แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางฝากมาตัวได้ ฝากมาสองห้า สามห้า สองหก สามหก สี่หก สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นล่าง ขวนฝากมา สอง แปด สาม หกนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทาง แปด สอง สาม หกเป็นแนวทางเด่นล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ เจ็ด หนึ่ง สอง สามก็ผ่านเจ็ดนะ ใบเตกี้ก็เป็นแนวทางใหม่ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่านะท่าน ก็ขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับนะท่าน ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ คู่บนล่าง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ ฝากมารวม ฝากมารวมสิบห้าคู่ มาต่อการเจ้านี้เลย อเพชรนะ ฝากมาล่าง หนึ่ง สอง สี่ สาม เจ็ด แปด ดึง หนึ่ง สอง สี่ สาม เน้นหนึ่งกับสอง ชอบสอง คู่สอง สี่ สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย คู่บนล่างนะ ฝากมาคู่บน สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ฝั่งซ้ายคู่บน ฝั่งขวาคู่ล่าง ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยออเดน ฝากมาวิ่งเก้า แล้วก็สี่ลูกสี่ ห้าเก้าสามเก้าเจ็ดสี่แปดเจ็ดสามหกเก้าสี่ เก้าสามเจ็ดสี่ห้าแปดเก้าสี่เจ็ดสาม ห้าเก้าสี่แปดเจ็ดเก้าห้าหกแปด เจ็ดเจ็ดแปด ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทางชุดสามตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ดแปดสองตรอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าสี่ แปดเก้าสามแปดเก้าสอง เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสามแปดสาม เก้าสามเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยสามตัวต๊ดนะท่าน สองตัวต๊ดเนาะฝากมาแปดสอง หนึ่งสองสองสอง แปดสามหนึ่งสามสองสาม แปดห้าหนึ่งห้าสองห้า ฝากมารวม เก้าคู่ อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ดสองแปดสอง ต่อมาเลยเจ้านี้ ที เอ เอ็ม เอ็กซ์ ฝากมาแนวทางสามตัวบนแตงต๊ด ศูนย์สามเจ็ดสามสองเจ็ด ศูนย์ห้าหกสามห้าหก สามหนึ่งหกห้าสามเจ็ด สามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด สามสองหกหกสามเจ็ด ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ผู้ใหญ่เบี้ยวฝากมา เต็มสองตัวล่าง ฝากมาเต็มสี่เต็มเจ็ด ฝากมาเต็มสี่เต็มเจ็ดนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านเต็ม เต็มสามนะท่านหก บวกเจ็ดก็ได้เต็มสาม ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยแม่ ดับร้อยอีกหนึ่งแนวทาง ฝากมาดับหกนะ ฝากมาดับหก อดีตที่แล้วฝากมาดับสอง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหก ตัวเดียว ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยสองตัวบนตรง สามเจ้านี้รวมคู่สองตัวบนตรงหนึ่งหกหนึ่งแปดสามสองสามสี่ ห้าหกห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด ใบนี้ก็ฝากมาคู่สองตัวบนตรงจับ สามเจ้านะ สามเจ้ามักรวมคู่สองตัวบนตรง ขอบคุณอย่างมากเลย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย